สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของพละศึกษานะครับ พละ
ค่ะ
ในชั่วโมงนี้นะครับ ครูก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับ ห่วงข้ามตะข่าย นะครับ
ค่ะ
ปิดไมค์ด้วยครับ ห่วงข้ามตะข่ายนะครับห่วงข้ามตะข่ายเนี่ย เป็นกีฬานะครับที่เอาไว้ฝึกระบบประสาทนะครับระบบประสาทมือแล้วก็ตานะครับให้ให้มันสัมพันธ์กัน นะครับเป็นกีฬาที่สามารถเอาไปต่อยอด ในวิชาอื่นได้นะครับ ถ้าใครจะเปิด หนังสือตามนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเท่าไหร่แล้วเนี่ย หน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับ นะในหนังสือนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะถ้าใครมีหนังสือนะครับเปิดตามได้นะ ห่วงข้ามตะข่ายนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เรื่องของ เอ่อกีฬานะครับห่วงข้ามตะข่าย นะ กีฬานะครับเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายเมื่อมีเวลาว่างนะครับเพื่อทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง กีฬาสามารถแบ่ง ตามจำนวนผู้เล่นได้นะครับทั้งหมด สามประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งคืออะไรนะครับประเภทที่หนึ่งคือกีฬาประเภทบุคคลนะครับกีฬาประเภทบุคคลคืออะไรนะครับคือกีฬาที่ใช้ความสามารถของผู้เล่น แต่ละคนในการแข่งขันเช่นกีฬานะครับกีฬาก็คือการแข่งขันวิ่ง นะกีฬา มวยนะครับมวยไทยมวยสากลได้หมดเลยนะครับ ว่ายน้ำ นะครับเทเบิลเทนนิสนะครับประเภทประเภทบุคคลนะครับอันนี้คือกีฬาประเภทบุคคลคือ แต่ละทีมนะครับจะมี ผู้เล่นแค่หนึ่งคนนะครับแข่งกันสองทีมก็มีแค่สองคนแข่งกัน
วันคะหน้าที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อย เก้าสิบหกนะครับเปิดไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะพูดไปเรื่อย
ค่ะ
นะ
ค่ะ
กีฬาประเภททีมไม่เป็นกีฬาประเภทบุคคลเนี่ย จะแข่งขันกันแค่สองคนนะครับ เข้าใจไหมนะครับแข่งกันแค่สองคนนะครับ ถ้า ถ้าแข่งขัน ด้วยหลายคนนะครับจะเป็นประเภทของกีฬานะครับเป็นกีฬาเนี่ยจะแข่งในลู่นะครับหกลูกนะครับก็หกคนนะครับแข่ง ทีมละหนึ่งคนแค่นั้นนะครับต่อมาประเภทที่สองนะครับ ประเภทที่สองคือประเภทคู่นะครับกีฬาที่มีผู้เล่นในแต่ละทีมจำนวนสองคนนะครับรวมกันแข่ง หรือรวมกันเล่นนะครับกับฝ่ายตรงข้ามที่มีจำนวนผู้เล่นเท่ากันนะครับคือ จำนวนผู้เล่นนะครับทีมละสองคน กับสองคนเจอกันนะครับไม่ใช่สองไปเจอสี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือไม่ใช่กีฬาประเภทคู่แล้วนะครับ อันนี้จะโดนลุมนะครับแล้วมันก็ไม่มีด้วยกีฬาชนิดนี้นะครับยกเว้นแบบ โดนไล่ออกนะครับทำให้เหลือแค่นี้นะครับ กีฬาประเภทนี้นะครับเช่นอะไรบ้างนะครับแบดมินตันนะครับเทนนิส เทเบิลเทนนิสนะครับอันนี้คือกีฬาประเภทคู่นะครับ และกีฬาที่พูดถึงข้างต้นเนี่ยนะครับแบดมินตันเทเบิลเทนนิสเทนนิสเนี่ยสามารถเป็นกีฬาประเภทบุคคลได้นะครับ ก็คือแข่งแค่คนเดียวนะครับแล้วก็จะมีประเภทคู่นะครับต่อมา ประเภทสุดท้ายนะครับคือประเภททีม ประเภททีมคืออะไรนะครับคือกีฬาที่ต้องใช้ความสามารถของผู้เล่น มากกว่าสองคน ขึ้นไปนะครับร่วมกันเล่นหรือแข่งขันเช่น ฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอลแชร์บอลแฮนด์บอลนะครับกีฬาเหล่านี้นะครับคือกีฬาประเภททีมทั้งนั้นนะครับคือใช้ผู้เล่นมากกว่าสองคนขึ้นไปนะครับจะเป็นกีฬาประเภททีมนะครับฟุตบอล ใช้ผู้เล่นทั้งหมด ทีมละสิบเอ็ดคนนะครับแข่งขันกันในสนามใหญ่ๆเนี่ย ผู้เล่นทีมละสิบเอ็ดคน นะครับบาสเกตบอลใช้ผู้เล่นทีมละห้าคนวอลเลย์บอลใช้ทีมใช้ผู้เล่นทีมละหกคนแชร์บอลแฮนด์บอลใช้ผู้เล่นทีมละห้าคนเนี่ยทีมละเจ็ดคนอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือตัวอย่าง ของกีฬาประเภททีมนะครับอ่ะและกีฬายังแบ่งอะไรออกเป็นอีกนะครับยังแบ่งย่อยออกมาอีกนะ นอกจากนี้นะครับกีฬาแต่ละชนิดเนี่ยยังมีการใช้อุปกรณ์แตกต่างกันนะครับแบ่ง เป็นกีฬาที่ใช้อุปกรณ์ตามประเภทได้สองประเภทนะครับ คืออะไรนะครับมีดังนี้นะประเภทที่หนึ่งนะครับคือกีฬาที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบการเล่นหรือแข่งขันเช่น วิ่ง กระโดดไกลว่ายน้ำ มวยหรือยูโดนะครับอันนี้คือกีฬาที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ในการเล่นนะครับจะใช้ความสามารถ หรือทักษะของผู้เข้าแข่งขันในการเล่นครับเช่นว่ายน้ำ ว่ายน้ำเราไม่ต้องมี อุปกรณ์อะไรเลยนะครับมีแว่นตาว่ายน้ำใช่ไหมนะครับแต่อุปกรณ์ในการเล่นเนี่ยมันไม่ต้องใช้ นะครับใช้ท่าทางในการแข่งขันนะครับเช่นอย่างในรูปเนี่ยนะครับเป็นรูปของกีฬาว่ายน้ำนะ กีฬาว่ายน้ำจะไม่มีอุปกรณ์ในการเล่นนะครับแต่จะใช้ท่าทางในการเล่นนะครับคือ นะครับเขาก็จะใช้ท่าอย่างในภาพนะครับเขาว่ายท่าอะไรอยู่ใครตอบได้บ้าง ว่ายน้ำท่านี้เขาเรียกว่าท่าอะไร
น้ำ
ห้องเมื่อเช้าตอบได้นะสามห้องอ่ะ สองห้องตอบได้ไหมเนี่ย ว่ายน้ำท่านี้เขาเรียกว่า
กบ
ไม่ใช่
เสื้อ
ท่าผีเสื้อนะครับว่ายน้ำท่าผีเสื้อจะใช้สองมือนะครับท่านี้เป็นท่าว่ายน้ำที่ยากที่สุด นะครับ นะการว่ายผีเสื้อแล้วเป็นท่าที่เหนื่อยมากนะเพราะว่าเพราะว่าเวลาเพราะว่าเวลาเตะเท้าเนี่ย มันต้องเตะเท้าคู่นะครับแต่ไม่เตะสลับเหมือนฟรีสไตล์หรือว่า หรือว่ากรรเชียงนะครับจะต้องเตะพร้อมกันนะครับเตะคู่พร้อมกันนะ มันจะใช้พลังงานเยอะมากนะครับสำหรับท่านี้ นะวิ่ง ใครวิ่งเร็วคนนั้นก็ชนะนะครับมันขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคล นะครับกระโดดไกลนะครับใครกระโดดได้ไกลที่สุดคนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะนะครับต่อยมวย ใครต่อยคู่ต่อสู้น็อกนะครับหรือชนะคะแนน คนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะยูโดก็เช่นเดียวกันนะครับ
ใช้ นวมด้วยไม่ใช่เหรอครับ
นะ อะไรนะ
มวยต้องใช้นวมด้วยไม่ใช่เหรอครับ
นวม แต่มันเป็นกีฬาที่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ในการเล่นน่ะที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์การเล่นของครูหมายถึง ลูกบอลอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องแย่งกันเล่นน่ะ อันนั้นเขาเรียกว่า เป็นที่ป้องกันตัวเองนะครับป้องกันนักกีฬานะมันไม่ใช่อุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่น เข้าใจไหม นะ
ครับ
มันต่างกันนะอุปกรณ์การเล่นกับอุปกรณ์ที่ที่ใช้ในการแต่งตัวเนี่ยนะครับ โอเคอันนี้คือกีฬาประเภทที่หนึ่งนะครับคือกีฬาที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบการเล่นนะครับ อ่าประเภทที่สองนะครับก็คือกีฬาที่ต้องใช้อุปกรณ์อุปกรณ์ประกอบในการเล่นนั่นเองนะครับเช่นอะไรบ้างฟุตบอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอลเปตอง เทนนิสตะกร้อแชร์บอลแฮนด์บอลนะครับจะต้องใช้อุปกรณ์ประกอบการเล่นนะครับอย่างที่เราเห็นในภาพนะครับคือกีฬา วอลเลย์บอลนะครับกีฬาชนิดนี้ อุปกรณ์นะครับที่ใช้ประกอบในการเล่นก็คือ ลูกวอลเลย์บอล นะครับ นะ อันอื่นไม่เกี่ยวนะรองเท้าไอ้อย่างเงี้ยไอ้พวก safety ต่างๆในร่างกายไม่เกี่ยวนะครับอุปกรณ์ก็คือลูกบอลนะครับลูกวอลเลย์บอลฟุตบอลอุปกรณ์ประกอบในการเล่นก็คือลูกฟุตบอล บาสเกตบอล อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบในการเล่นก็คือลูกบาสเกตบอลเปตอง อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบในการเล่นก็คือลูกเปตองนะครับและอื่นๆอีกมากมายนะครับอันนี้คือกีฬาที่ต้องใช้อุปกรณ์ในการเล่น นะครับ อ่านะครับมีสองประเภทนะ ต่อมานะครับ กีฬาพื้นฐานที่เหมาะสมกับวัยและคนฝึกนะครับมีดังนี้นะครับคือ ห่วงข้ามตะข่ายนะครับนักเรียนจะเห็นไหม ในโรงยิมอ่ะเวลานักเรียนขึ้นไปอ่ะจะมีห่วงยางที่เป็นสีสีและหลายสีนักเรียนชอบเอามา กลิ้งเล่นกันนะครับอันนั้นคือเราเล่นผิดวิธีเรายังไม่รู้วิธีเล่นนะครับแต่ วิธีการเล่นที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเรามาดูกันว่ามันต้องเล่นกันในลักษณะแบบใดนะครับ ห่วงข้ามตะข่ายนะครับเขาบอกว่าเป็นกีฬาที่ ได้เล่นเล่นได้ทั้งประเภทบุคคลหรือประเภทคู่ก็ได้นะครับจะแข่งแค่คนเดียวหรือจะแข่งสองคนก็ได้นะครับที่ต้องอาศัยความสัมพันธ์ของระบบประสาทมือนะครับแล้วก็ตา มีวิธีการเล่นและกติกาดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่งนะครับผู้เล่นมีสองฝ่ายนะครับฝ่ายละไม่เกินสองคนนะครับ ประเภทบุคคลก็จะมีแค่คนเดียวนะครับประเภทคู่ก็จะมีสองคน นะ สองวิธีการเล่นให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเลือกผู้เล่นฝ่ายละหนึ่งคนแล้วเข้าประจำที่จากนั้นให้เริ่มเล่น โดยการส่งห่วงยางข้ามตะข่ายให้ฝ่ายตรงข้ามรับ เข้าประจำที่นะครับฝ่ายมีสนามมีตะข่ายอยู่ตรงกลางนะครับโยนข้ามตะข่าย แล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งรับ แค่นั้นเองนะครับอันนี้คือวิธีการเล่น สาม การได้คะแนน ผู้เล่นจะได้คะแนนเมื่อ ฝ่ายส่งส่งห่วงยางให้ฝ่ายตรงข้ามรับ ถ้ารับไม่ได้ฝ่ายส่งก็จะได้หนึ่งคะแนนครับ ถ้าฝ่ายส่ง ส่งห่วงยางปุ๊บ แล้วเราเป็นฝ่ายรับ เราไม่สามารถรับได้นะครับเราก็จะเสียคะแนนนะครับแล้วผู้เล่นฝ่ายส่งก็จะได้หนึ่งคะแนนนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นเบื้องต้นนะ อ่าต่อไปมาดูกติกานะครับกติกาในการเล่นหนึ่งผู้เล่นต้องจับห่วงยางมือเดียวนะครับจะใช้มือข้างใดจับก็ได้นะครับ ถ้าเราจะใช้มือซ้ายจับเราก็ใช้มือซ้ายจับในการเล่นนะครับถ้าเราจะใช้มือขวาจับ เราก็ใช้มือขวาในการเล่นนะครับไม่ใช่จับสองมือแล้วก็โยนพร้อมกันนะครับทำไม่ได้นะครับ ต้องใช้มือข้างใดข้างหนึ่งในการเล่นนะสอง ฝ่ายส่ง ห้ามส่งห่วงยางเหนือไหล่นะครับขณะส่งยาง ขณะส่งห่วงยางออกจากมือนะครับ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับนักเรียนเห็นภาพไหม สองกติกาการเล่นห่วงข้ามตะข่ายอะนะครับหนึ่งขณะส่งห่วงยางนะครับผู้เล่นต้องอยู่ในระดับ ต่ำกว่าไหล่นะครับคือเวลาส่งห่วงยางเนี่ย มือเราต้องอยู่ต่ำกว่าไหล่นะครับถ้าเราส่งในลักษณะแบบเนี้ยนะครับส่งให้เพื่อนแบบเนี้ย นะครับฟาวล์นะผิดกติกาทันทีนะครับมันจะทำให้เราเสียคะแนนนะเพราะฉะนั้น เราควรจะส่งให้ถูกวิธี นะครับสาม ในการโต้กันผู้เล่นจะต้องส่งห่วงยางหลังจากที่ตนได้รับห่วงยางแล้วเท่านั้น นะครับคือส่งเพื่อนส่งไปปุ๊บ ฝ่ายรับรับได้ก็ต้องส่งภายในสามวินาทีนะครับไม่ใช่ เรารับได้ปุ๊บเรายืนนิ่งอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกินสามวินาที เราเสียคะแนนทันทีนะนะเพราะฉะนั้นเราต้องส่ง ให้เร็วนะครับ สี่ ผู้เล่นต้องส่งห่วงยางให้ข้ามบนตะข่าย ห้ามส่งอ้อมไปข้างเสานะครับ คือเวลาเล่นเราต้องส่งห่วงยางนะครับสมมติที่เป็นตะข่ายนะเราต้องส่งห่วงยางข้ามตะข่ายเท่านั้นอย่าแบบส่งอ้อมเสาแบบเนี้ยนะครับอ้อมอ้อมเสาอย่างเงี้ยฟาว นะครับและห้ามส่งลอดใต้ตะข่ายนะครับทำไม่ได้นะครับฟาว ห้าห้ามผู้เล่นเข้าไปยืนในเขตแดนกลางหรือเหยียบเส้นแดนกลางในสนามนะครับคือเขตสามฟุตอะนะครับ หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับตอนที่หนึ่งอ่ะอุปกรณ์ในการเล่นเนี่ยที่มันมีรูปสนามนะครับเห็นไหมมันจะมีเส้นสามฟุต นะครับคือเส้นเนี้ยห้ามเข้าไปเหยียบนะครับถ้าเข้าไปเหยียบคือฟาวล์ นะ ต่อไปข้อที่หกนะครับเมื่อรับห่วงยางด้วยมือข้างใดต้องส่งห่วงยางด้วยมือข้างนั้นและต้องส่งห่วงยางกลับทันทีจะถือไว้นานไม่ได้นะครับ ถ้าสมมติว่า เพื่อนนะครับโยนห่วงยางให้เราปุ๊บ เราใช้มือขวารับ ปั๊บนะครับห่วงยางเข้ามือเรามาแล้วนะครับเราหนีบไว้ปุ๊บ เราก็ต้องส่งด้วยมือข้างขวานะครับ ไม่ใช่ปุ๊บเรารับมือขวามาเราถนัดซ้ายเราจับเปลี่ยนข้างมาด้านซ้ายแล้วเราจะใช้ข้างชัดข้างซ้ายในการส่งเนี่ย มันจะเป็นการฟาวล์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาส่งห่วงยางนะครับ ถ้าใช้ข้างไหนรับต้องใช้ข้างนั้นในการส่ง นะต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ ผลการแข่งขันฝ่ายใดได้สิบห้าคะแนนก่อนฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ แต่ถ้าหากเกมนั้นนะครับ คะแนนเท่ากัน ที่สิบสี่คะแนน จะต้องต่อไปจนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคะแนนนำก่อนสองคะแนนนะครับถือจึงจะถือว่าเป็นฝ่ายที่ชนะ นะสมมติว่าคะแนนอยู่ที่สิบสี่เท่ากันใช่ไหม นะครับถ้าจะชนะได้นะครับต้องได้สิบหกต่อสิบสี่นะครับคือต้องห่างกันสองแต้ม ถึงจะชนะได้ นะครับถ้าเสมอกันที่สิบสี่ต่อสิบสี่นะ นะการแข่งขันจะแข่งกันทั้งหมดสามเกม ฝ่ายใดที่ชนะสองในสามเกมฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ นะครับ เขียนอะไรเนี่ย
มีคนขีดหน้าจอเล่นครับ
ใครขีดลบเลยนะ ต่อไป นะครับ อุปกรณ์การเล่นและสนามนะครับ อุปกรณ์การเล่น ก็ได้แก่ห่วงยางนะครับที่เราใช้โยนกันนะครับแล้วก็ตาข่าย แล้วก็สนามนะครับจะมีลักษณะ ดังภาพหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะแบบเนี้ย นะครับ สามฟุตตรงนี้ก็สามฟุตนะครับแล้วก็มีพื้นที่สองข้าง ตรงกลางจะเป็นตาข่าย นะครับ อันนี้คือลักษณะ สนามในการเล่นนะครับแต่โรงเรียนเราไม่มีสนามนะครับก็จะใช้สนามตะกร้อนะครับ ในการเล่น นะ มันสามารถทดแทนกันได้นะครับ โอเคนะครับต่อไปการส่งห่วงยางนะครับมีสี่วิธีนะการส่งห่วงยางเนี่ยจะอยู่ในหน้าที่สองร้อยนะครับ นะถ้าใครจะดูตามนะครับหน้าที่สองร้อย นะหนึ่งส่งห่วงตั้งคือการส่งห่วงยางที่ลักษณะของห่วงยางจะอยู่ในแนวตั้งฉากกับพื้น สำหรับคนที่ไม่มีหนังสือนะครับ นี่ นะเห็นไหมรูปห่วงยางมันจะตั้งฉากกลมๆแบบนี้ นะครับ ตั้งฉาก กับพื้น อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ สอง ส่งห่วงแบน คือการส่งห่วงยางที่มีลักษณะของห่วงยางจะอยู่ในแนวนอนขนานพื้น คือแบบนี้นะครับเห็นไหมห่วงยางมันนอนลงนะในลักษณะแบบนี้ อันนี้คือการส่งแบบที่สองนะครับคือแบบแบน นะ อันที่สาม ส่งห่วงเอียงคือการส่งห่วงยาง ที่มีลักษณะของห่วงยางทำมุมกับพื้น นี่แบบภาพนี้นะครับ มันจะเอียงเล็กน้อยนะครับอันนี้คือการส่งห่วงเอียงนะครับ ส่วนแบบสุดท้ายนะครับคือแบบที่สี่คือแบบนี้นะครับ แบบที่สี่การส่งห่วงผิว คือการส่งห่วงยาง ที่ลักษณะของห่วงยางไม่อยู่นิ่งนะครับ มันจะส่าย นะครับ ห่วงแบบที่สี่เนี่ยการส่งแบบที่สี่เนี่ยจะทำให้เราได้คะแนนมากที่สุดนะเพราะว่าห่วงยางมันจะไม่อยู่นิ่งมันจะส่ายตลอดเวลานะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับส่งทั้งสี่แบบเนี่ยต้องส่งในลักษณะที่ มืออยู่ต่ำกว่าไหล่นะครับถ้าเราส่งแบบมืออยู่เหนือกว่าไหล่เนี่ยนะครับ ฟาวล์ แล้วเราจะเสียคะแนนทันทีนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นนะครับต้องส่งต่ำกว่าไหล่นะ ต่อมา มาดูวิธีการรับ การรับห่วงยางนะเขาบอกว่าใช้กลางนิ้ว หัวแม่มือออก ในลักษณะแบบนี้นะครับ เอานิ้วอื่นเรียงชิดติดกันนะครับรับห่วงยางนะครับ สมมติเพื่อนโยนมาใช่ไหมห่วงยางมันจะเข้าที่นิ้วเรานะครับแล้วเราก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ย บีบห่วงยางไว้นะครับแล้วก็กำพอกำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็แค่ส่งกลับ แค่นั้นนะครับส่งให้มันข้ามตะข่าย ถ้าเพื่อนรับไม่ได้เราก็จะได้คะแนนนะครับแต่ถ้าเพื่อนรับได้เพื่อนส่งมาปุ๊บเราก็ต้องพยายามรับให้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่เสียคะแนน นะอันนี้คือลักษณะของการรับแล้วส่งห่วงยางนะครับแข่งกันทั้งหมดสามเกมนะครับ เกมละสิบห้าคะแนน นะทีมไหนได้สิบห้าคะแนนก่อนทีมนั้นก็จะได้ เกมก่อนนะครับคือเกมที่หนึ่งนะครับถ้าเราชนะสองในสามเกม เราก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะเพื่อน แค่นั้นเองนะครับ อ่าจบไปแล้วครับสำหรับ การเล่น ห่วงยางข้ามตะข่ายครับโอเคมีใครสงสัยอะไรตรงไหนไหม นะครับ
ไม่ค่ะ
วันนี้ วันนี้ไม่มีงานนะครูมาอธิบายให้เราฟังนะครับเกี่ยวกับ กีฬาที่เราจะต้องใช้เรียนกันนะครับ เผื่อบางทีเรา
ค่ะ
ได้เปิดเรียนงานแล้วเราจะได้ใช้นะ
อ๋อ
สำหรับงานนะครับ
ค่ะ
สุขาศึกษาใครที่ยังไม่เคยส่งเลยนะครับกรุณาส่งมาด้วยนะครับและใครที่ยังทำงานยังไม่ครบนะครับกรุณาตามให้ครบด้วยนะบางคนไม่มีแม้แต่ช่องเดียว นะเพราะฉะนั้น ตามงานให้ครูด้วยนะครับ ใครมีคำถาม มีใครมีคำถามไหม นะครับ
มีค่ะ
ว่า
ไม่มีค่ะ
โอเคนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครูก็มีประมาณนี้นะครับ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับในคาบ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย